ดูต่อ ข้อที่24นะฮะ ถ้าอนุกรมเลขคณิตนะครับอนุกรมแล้วนะเมื่อกี้เป็นลำดับอนุกรมก็คือเอาลำดับมาบวกกันนะครับเอาลำดับมาบวกกัน อนุกรมเลขคณิตเนี่ยมี ผลบวก9พจน์แรกเป็น261ก็คือ a1 บวก a2 บวก a3 บวกไปเรื่อยๆจนถึง a9 นะครับ เท่ากับ261 และพจน์ที่9ของอนุกรมนี้คือ61บอกพจน์ที่9มาด้วยนะ
อืม
แล้วผลบวก4พจน์แรกของอนุกรมนี้มีค่าเท่าไหร่ เฮ้ยไม่น่ายากไหมอ่ะ ไม่ยากไหมไม่ยากไหมเอาสูตรอนุกรมมาก่อนดิสูตรอนุกรมมาก่อนมาเลย S4 เท่ากับเท่าไหร่ สูตรอนุกรมมาก่อน มันให้หา S4 ถูกป่ะ
อนุ กรม เลขคณิต
ใช่ Sn ก็ได้Sn เท่ากับเท่าไหร่ เหมือนเธอเคยจดไว้พี่จำได้
N
N มาก่อนn แล้วไงต่อ <laughs> n แล้วไงต่อ
หนึ่งสอง n กับหนึ่ง
ยา n ส่วน2แล้วก็ a 1บวก a
ก็เหมือนเดิม
n ใช่ไหมใช่ไหม
อือฮึ มันก็ อีกอันหนึ่งก็เหมือนกับ อันแรกแค่เป็นสอง n
ใช่ ซึ่งสูตรนี้เราสามารถแปลง an ให้เป็น a 1ก็ยังได้ถูกป่ะ แปลง an ให้เป็น a 1ก็ยังได้นะครับ เพราะนั้นมันจะเกิดอีกสูตรหนึ่งคือ Sn เท่ากับ n ส่วน2ใช่ไหม 2a 1บวก n ลบ1คูณ d ดอก เห็นไหมมี2สูตร คือสูตรบนคือสูตรตั้งต้น สูตรที่2คือแปลง an ให้เป็น a 1บวก n ลบ1คูณ d นะฮะโอเค ตามนี้ ถ้าพี่หยุดอยู่ตรงนี้ทำเองได้ยัง นะ <laughs> ทำเองได้ยัง
อืม
เอาไง หรือจะให้พูดต่อ
ลองดูบ้าง
ลองดูก่อน
ลองดูก่อน
ลองดูก่อน ขั้นแรก เราก็ใช้สูตรแรกถูกป่ะใช้สูตรแรกก่อน พยายามจะหา a1 ให้ได้ก่อนนะฮะ เพราะนั้นก็
อืม
Sn เท่ากับn ส่วน2คูณ a1 บวก an นะฮะ ทีนี้เขาบอกว่า Sn หรือว่า S9 เนี่ยเท่ากับ261นะ เท่ากับ n ส่วน2ก็คือ9ส่วน2 a1 บวก a9 ซึ่ง a9 โจทย์ให้แล้วมาเป็น61นะครับ นี้นะ ก็ได้เท่าไหร่วะ เอา261หาร9คูณ2ใช่ไหม261หาร9 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 2 18 9 9 81ใช่ป่ะ9 9 81คูณ2
อืม
29คูณ2เท่ากับ a1 บวก61เพราะนั้น a1 ก็เท่ากับ29คูณ2คือ58ลบ61เลยเหลือลบ3ถูกไหม ได้ a1 มาละโอเค
อืม
ทีนี้ จาก a9 a9 เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d dog คือเราอยากหา d dog นะฮะ a9 เมื่อกี้คือ61 a1 เมื่อกี้เรารู้แล้วคือลบ3 n ลบ1คูณ d ก็คือบวก8 d dog จากอันนี้เราจะหา d dog ได้ถูกไหม หา d dog ได้เอา3บวกอยู่ย้าย ลบอยู่ย้ายไปกลายเป็นบวกเป็น64 8หาร64 8 8 64 d dog เท่ากับ8โอเคไหม เอาละเรียบร้อยละ ที่เหลือก็สบายเราละ ให้เราหา S4 ใช่ป่ะ S4 ก็เท่ากับ n ส่วน2ใช้สูตรล่างเลย 2a1 บวก n ลบ1คูณ d dog จบ ก็เป็น4ส่วน2 2a1 คือลบ3บวก n ลบ1ก็คือ3 d dog ก็คือ8ตรงไหม เอาแม่2ตัดตลอดก็ได้ ตัดแจกเข้าไปเหลือ4 3 4 12ลบอีก8เหลือ เท่าไหร่วะเหลือ9เอ้ยไม่ใช่3 4 12ใช่ป่ะลบ3ดิ3 4 12 12ลบ3เหลือ9 9 2 18 9 3 7 9 4 3 6ถูกไหม คำตอบคือ36จบ
อืม
เรียบร้อย